โตโต กะว่าเมื่อแลงจะได้กิ๋นจิ๊นลาบจิ๊นซ่า ซื้อหวยก็บ่ถูก เหลือก้าหน่ออะเนาะ เมื่อแลงนี่นะ อั้นเมื่อแลงนี่จะจัดเมนูต้มหน่อใส่ดูกหมูสักกำ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำกั๋นเลย หน่อตี้ได้มานะ เอามาล้าง เอามาปอกไปก่อนเนาะ หั่นซอยเสร็จแล้วบ่ ตั้งหม้อต้มน้ำใส่เกลือลงไปหื้อหน้อย เอาหน่อใส่ลงไปนะครับ ต้มหื้อมันสุกก่อนเนาะ หน่อนี่นะ ถ้าบ่สุกนี่มันจะหืนบ่ เดี๋ยวเฮาจะต้มหน่อละไว้เนี่ยนะครับ ต่อไปเฮาจะไปต๋ำเครื่องปรุงมันก่อน ตี้เฮาจะต๋ำเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าสามเกลอ อะหยังเปิ้นฮ้องสามเกลอ ก็มันมีสามอย่างอะเนาะ ฮากหอมป้อมเหีย กระเทียมเหีย แล้วก็พริกไทย พริกไทยนี่ขอใส่เป๋นพริกไทยป่นเนาะ เซาะพริกไทยเม็ดบ่ได้ ต๋ำเสร็จแล้วก็ไปเปิดผ่อหน่อหื้อกำ สุกหรือยังหา โอ้ เหลืองเอ๊ะเจี๊ยะ น่าเจี๊ยะจริงๆ เลย จากนั้นก็ตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับ บางสูตรเปิ้นก็จะต้มลงไปเลยนะครับ แต่ผมไม่ ผมจะเป๋นแหมสูน ผมจะตั้งหม้อจ่าวน้ำมันก่อนนะครับ เอาสามเกลอตี้เฮาต๋ำตะกี้นะครับ ลงมาคั่วหื้อมันมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ จากนั้นใส่กระดูกหมูหรือจิ๊นหมูลงไปนะครับ จิ๊นหมูหรือกระดูกหมูของเฮาจะได้กลิ่นของสามเกลอหอมฉอดๆ ครับ เวลาแง่นนี่เหมาะขนาดเน้อ มันจะบ่จ๋าง พอจิ๊นเริ่มสุกได้ตี้ เติมน้ำลงไปได้เลยนะครับ ปัดตะ กลิ่นขึ้นมานี่หอมฉอดๆ ขนาดนะครับ จากนั้นน้ำเริ่มเดือดแล้วบ่ เฮาก็จ๊อนฟองออกนะครับ มันจะได้บ่มีกลิ่นคาวเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดได้ตี้แล้วบ่ เฮาก็เอาหน่อใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเยอะๆ โอ้โห น่ากิ๋นขนาด โอ้ย ยังบ่ตันสุกจะน่ากิ๋นขนาดเด้อ ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำลงไปหื้อหน่อยนะครับ ก๋นซ้ายก๋นขวา ก๋นหน้าก๋นหลัง ปัดโต จิ๊นเริ่มลอยขึ้นมาละ ปิดฝาหม้อครับ รอสักครู่ เวลาผ่านไป 10 นาที ไวเหมือนโกหก เปิดฝาหม้อออกมา โอ้ ต้มหน่อเฮาก็สุกแล้วนะครับ ปัดตะ น่ากิ๋นขนาด เฮาก็เอาพริกจี่ใส่ลงไปหื้อหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันและรสชาตินะครับ ปัดตะ น่ากิ๋นขนาดเน้อ แล้วก็เอาผักชีโรยหน้าหื้อหน่อย ใช้คำว่าน่ากิ๋นได้เปลืองมาก ปอละ มอกะอู้ มอกะโม้ น้ำลายปอแห้ง ต้มหน่อใส่ดูกหมูของเฮาก็เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามต่ายพาหิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ